SunitJo Travel Channel ครับนี่ครับเชฟกระทะเหล็กตัวจริงครับ อ่าน้องอะไรนะ
<laughs> ฮาร์ดครับพี่
น้องฮาร์ดนะตัวจริงเสียงจริงจากลุ่มน้ำอเมซอนเออไม่ใช่จากเมืองกาญ
ครับ
ใช่ไหมนี่จอมยิงปลามือหนึ่งเลยนะครับของเรานะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เข้าครัวจันทิมานะฮะอันนี้ไปซื้อเบียร์อยู่นะครับไปซื้ออะไรมากิน อ่าตอนเย็นนี้นะครับโอ้โหนี่ไข่เหรอไม่ใช่ไข่
เนื้อปลาครับแล่แล่เนื้ออย่างเดียวแล้วก็ผมเอาเอาเฉพาะก้างเอ่อก้างกลางที่ติดเนื้อครับต้มยำเนี่ยครับพี่
เนื้อมัน อ๋อแร่มัน อืม เหรอ
แล้วก็
ไม่ได้ปรุงรสเหรอไม่ได้ปรุงรส
ปรุงรสปรุงรสอ่าทอดน้ำแบบทอดน้ำปลาครับแต่ว่าใช้ราดน้ำปลาเอา
อ๋อเราจะทำทอดน้ำปลาทำน้ำน้ำยำเหรอ
ครับ เดี๋ยวอ่าไม่ได้ทำน้ำยำครับก็
เอาสูตรเอาสูตรทางนี้เลยนะลองลองอยากกินสูตรทางการดูสิไอ้ทางไอ้
ครับครับได้ครับ
เมืองการเนาะเออ
เดี๋ยวทำน้ำจิ้มเฉยๆครับพี่
มันจิ้มแบบไหนไม่รู้
ทำน้ำน้ำไม่ใช่น้ำไม่เชิงน้ำจิ้มครับน้ำปลาพริกแค่นั้นนะครับ
เออเออเออลองดูลองดู
เพราะว่านี่มันทาเกลือแล้วก็ผมราดน้ำปลาไปแล้วหน่อยหนึ่ง
โอเค โอ้ยวันนี้เราได้นะฮะเดี๋ยวติดตามคลิปนะครับใน YouTube นะครับนี่ครับตัวที่เราดำได้ยิงได้กันนะฮะแล้วมีในตู้นู้นอีก อ่าชุดหนึ่งนะฮะ เรา
อันนี้ต้มยำครับพี่โจ
อันนี้คือต้มยำอะไรครับ
ต้มยำไอปลาเก๋าตัวใหญ่อะพี่
ปลาเก๋า อ๋อปลาเก๋า
เอ้ยไม่ใช่ปลาเก๋าปลากระกระมงแดงนะครับ
ปลาพงแดง พงแดงตัวใหญ่มากนะครับสุดยอดเลย
นะฮะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมกันนะครับ โอ้โหน้ำกำลังเดือดเลยนะครับ
ปล่อยให้เดือดนิดนึง
ใส่ปลากระเพรานะ
ครับ
ปกติทำอาหารเองไหมครับเนี่ย
ปกติผมไม่ได้ทำอาหารละพอ
เหรอ
หาปลาแล้วผมก็เลยทำอาหารทำเมนูปลาเนี่ยครับให้เมียกิน
อ๋อ เมนูปลาก็พอทำได้นะ
ครับเมื่อวานนี้ก็ ทำ เมนูปลาคังครับให้เมียให้เมียกิน
อ๋อทำเมนูปลาคังนะ
แกงคั่ว ครับ
ก็เป็นพ่อครัวจำเป็นก็ต้องทำนะครับ
ปลาแม่น้ำ ใช่ครับ
เราหาปลาเราก็ต้องทำ
ใช่ครับเมื่อก่อนไม่เคยทำอาหารเลย
ปลาให้เป็น เพราะว่าบางทีให้ผู้หญิงทำเขาไม่กล้าไปฆ่าไปไปอะไรมันหรอกนะเวลามันตายมันอะไรเงี้ยเขาไม่กล้าไปทำ
ครับ
เราก็ต้องไปแล่ไปเอาขี้เอาไส้อะไรมันออกนะครับ
ครับ
ก็เลยทำเป็นโดยปริยาย
ครับ
นะครับและนี่ก็คือส่วนหนึ่ง
อันนี้หัวน้ำมันเต็มครับก็เลยว่าจะ
ต้ม น้ำเต็ม โอ
หม้อหม้อมันเล็กเพราะว่าเนื้อมันเยอะเหมือนกันนะพี่
้ ถ้าเราเอาน้ำออก
ครับเดี๋ยว
หน่อยนึงหรือเปล่าแล้วใส่ปลาเนื้อปลา
เดี๋ยวน้ำออก ได้ครับน้ำออกหน่อยก็ได้
อ่า ใช่นี่ครับหัวปลาเก๋านะฮะเฮ้ยไม่ใช่ปลากระพง ดูก่อนนะครับนี่นะครับสองซี่แบบนี้เลยโอ้โห เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราเข้ามาทำอีกนะตอนนี้กินรองท้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไปทำกับแกล้มตอนคืนนะฮะ อีกตัวหนึ่ง ใส่น้ำเยอะนะครับต้มซะเปื่อยเลยมั้งนะครับ ปลาทะเลนี่กินตอนที่มันสดๆนะอร่อยมากนะครับ เราก็ใส่ส่วนผสม แบบที่เราชอบนะครับใส่เข้าไปนะครับ
ใส่
นี่ครับ
ใส่หัวนะครับครึ่งหัวพี่โจ
อ๋อครึ่งหัวเลยนะ
ครับ
นี่ครับปลาเขาบอกว่าอร่อยที่หัวนะ เขาไม่ทิ้งเลยนะครับปลา
ลูกตามีคอลลาเจนนะ
ลูกตาก็กินได้นะกินแล้วก็ตาดีครับนี่ครับ เปิดพิสดารนะครับไม่พิสดารแล้วครับต้มปลานะฮะ ก็แสดงว่าวันนี้ไปก็ไม่เสียเที่ยวนะ ก็ได้มี คลิปดีๆนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปของอันเนออนทัวร์นะครับก็เห็นน้องเขานะอยู่ในคลิป ที่ไปดำที่เขื่อนอะไรไม่รู้ตรงนั้น โอ้บอกพูดไม่ได้นะครับตรงนั้น <laughs> ไปดำที่ เมืองกาญนะฮะ แต่ที่ทะเลไม่มีปัญหาครับหาหากินได้นะฮะ คือการยิงปลาก็คือการหากินเหมือนกันนะครับ แต่อย่างชาวประมงเขาก็เอาอวนไปวางเอาลอบไปดักนะฮะ บางคนก็ ตกเบ็ดนะฮะแต่ของเราใช้การดำยิงนะฮะ แบบ ฟรีไดนะครับดำลงไปยิงนะครับ
พี่โจผมว่าลองชิมก่อนดีกว่านิดนึง
ไม่ต้องชิมหรอกได้แล้วเรามีน้ำจิ้มไงเรากินกับน้ำจิ้มมันมันโอเคอ่ะ
โอเคครับ
อ่า ต้มปลาเนี่ยเขาบอกว่าให้น้ำเดือดๆแล้วค่อยใส่เนื้อเขาบอกมันจะคาว
อ่าเมื่อกี้เดือดเดือดพูดเลย
อ่าเดือดแล้วก็ใส่
ผมใส่ไปแล้วก็ปล่อยไว้ตอนแรกก็ว่าให้น้ำมันลดอีกนิดนึง
ครับ
ไม่ลดเลยต้องตักออกแล้วนะพี่
โอ้ดูมันขึ้นมาเลยแสดงปลานี่มันนะเนี่ย
ครับ
มันขึ้นมาเลยนะฮะโอ้แบบนี้ปรุงไม่ยากถ้าเนื้อถ้าปลาเนื้อมันนะปรุงไม่ยากถ้าปลาเนื้อไม่มันนะโอ้ปรุงกว่าจะเข้าที่เข้าทางนะแบบนี้ครับ
ครับ
ไปดูปลาอีกตัวหนึ่งใน ในตู้นะครับเรา แช่เอาไว้นะครับแต่ว่าเราไม่ฟิตนะนี่ครับอยู่นี่โอ้โหนี่ตัวนี้เลยนะครับ อุ้ยโอ้ ทำไมไม่ทำอันนี้ให้มันดีๆเดี๋ยวนะ ดึงออกมา ไม่งั้นมันก็ เออต้องดึงออกมาให้มันนั่งได้อ้าวพอ
แต่แต่ใช่ครับตลาดพี่
นี่เหรอ
ครับผมพี่
โอ้
ผมเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจผมเลยเปิดอันนี้ไงดู Google ดูเขาบอกกุศลาทางระยองทางจันทร์เขาเรียกว่าเนี่ยปลา
แห้งแล้วเริ่มแห้งแล้ว โอ้ปลานี่ไม่เคยกินเลยออกเนื้อแดงๆนะ นี่ครับตัวใหญ่มาก ประมาณ โลกว่าได้นะฮะตัวนี้ อันนี้คือคนยิงได้นะฮะนี่ครับสุดยอดนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ